สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เช็ครถครับ ปีนี้ช่วงปลายยกแล้วนะครับ ปัญหาหลายครับ ตอนนี้กำลังเช็ครถครับ เช็คทั่วๆไปเนาะครับ แต่ว่าอัน อันนี้เราเปลี่ยนลูกปืนเลา นี่เนาะครับ เป็นหลายที่สุดนี่ก็นี่ครับ ตัวกวักเนี่ยครับ เลาหนวดกุ้งขาด ตัวที่สามแล้วนี่ครับ นี่ครับ หม้องนี้มันขาดนะครับ ก็ตามสภาพมันเนาะครับ มันก็ใช้มาโดน แต่ว่าค่าสิซื้อเลาใหม่มานี่ก็พันกว่าพู้นนะครับ แต่ว่าร้านนอกมันเขามีขายเป็น เป็นชิ้นเนาะครับ ชิ้นแยกนี่ไหมครับ บ่รู้ว่าเห็นบ่ นี่ไหมครับ นี่ตัวนี้เขาสิมีขายร้านนอกนะครับ เป็นชิ้นแยก เราเอามาเชื่อมเอา เป็นชิ้นแยกนะครับ มาสามร้อยกว่าบาทครับ ร้านนอก ซื้อมา กำลังไปเชื่อมแต่อยู่บ้านอยู่ครับ นี่ครับ มื้อคืนมานี่ก็ขาดไหมครับ แต่อยู่นี่ก็เปลี่ยนไปสองตัวแล้วครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับตัวเทิงครับ เปลี่ยนไปสองตัว ซื้อเลาใหม่มาเลยครับ สองตัวนี้ซื้อเลาใหม่มาแล้วก็ซื้อตัวต่อมาครับ มาแต่งมาที่นี่ อันที่เราเปลี่ยนออกไปสองตัว มาแต่งใส่มันก็สิประหยัดเงินเนาะครับ เพราะตัว ตัวแต่งนี่ก็สามร้อยกว่าบาท แต่ว่าค่าซื้อทั้งเลาเลยนี่บ่มีหนวดกุ้งนี่ครับ มีแต่เลา หมดไปประมาณตัวละประมาณพันสี่พันห้านี่แหละครับ แต่ว่าร้านนอกเขาเจ้าเฮ็ดตัวนี้นะครับ ขายแยกขายนะครับ สามตัวครับ มันจะมีตัวยาวตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เรามาเฮ็ดเชื่อมเอานะครับ มา เมื่อวานเลานี่ก็ออกครับ แกนขาดนะครับ แกนอยู่นี่ขาด ได้ขี่ไปเชื่อมอยู่เรือนอีกคือเก่าครับ มีแต่ของพังๆครับ ปีนี้ เหล็กขาดครับ เป็นหลายครับปีนี้ สะดุดหลายครับ นี่ครับ เทิงได้เปลี่ยนแกนนำนี่ครับ โมเล่เดินก็เปลี่ยนเอาศูนย์เอาศูนย์มาเลยครับ ซื้อจากศูนย์มา สี่ห้าพันหมดเลยครับแต่โมเล่ตัวเดียว แล้วก็เปลี่ยนแกนนำครับ เปลี่ยนแกนโมเล่นำ มื้อนั้นหยุดไปตั้งหมดมื้อเลยครับ รถบ่ได้ออกเลย หาไปซื้ออยู่ศูนย์ก็แยกขายไหมครับ อันนึงอยู่หม้องนึงอีกอันนึงอยู่ศูนย์นึง ขี่ไปทั้งสามศูนย์เนี่ยซ้ำว่าอ้อมประเทศนะครับ นี่ครับ ยังเดิมๆครับ นี่ครับ แนวล็อกคอ ข้อต่อยาว แต่เมื่อแกนมันตกเนี่ยใส่ข้อต่อยาวมาสามปีแล้วทนอีหลีครับ แนะนำเลยครับ ใส่มาจนปัจจุบันครับ ใส่มาสามปีแล้ว นี่ครับ สภาพ สะดุด เปลี่ยนแกนกันหมดหลายครับปีนี้สะดุดหลาย เหล็กก็ขาดอิหยังขาด ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ครับ รถสะดุดหลายงานก็บ่ได้ เจ้าของนาก็ด่าว่าบ่ไปตามนัด มันสิไปจั่งใดครับ รถมันสะดุดนะแต่มื้อนี้ก็เก้าโมงแล้วทันได้ลงงานอยู่ครับ ว่าสิเกี่ยวมื้อคืนนี่ว่าสิเกี่ยวห้าไร่ครับ แต่ว่าเหล็กตัวนี้ก็มาขาดก่อน ได้แค่เปิดหน้าสามสี่หน้าครับ แล้วก็มาเทมาจอด มีแต่แนวเป็นครับรถเกี่ยว ผู้ใดบ่มีรถเกี่ยวบ่รู้เลยครับ ซุมบ่มีรถเกี่ยวนี่บ่รู้เลยว่ามันเป็นจั่งใด นี่ครับ ปีนี้ยุ่งครับ เอาคลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยครับ